คาดตลาดหุ้นผันผวนระยะสั้นจากปัจจัยภายนอก กรุงไทยแนะนำกองทุนชาลีอะห์ตามหลักศาสนาอิสลาม ทองคำผันผวนระยะสั้นจากวิกฤตสงครามและค่าเงินบาท สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่า
รู้ก่อน
แหมแม่นจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อหลังจากที่หยุดวันแม่กันไปวันนี้เรามาเตรียมตัวลงทุนกันต่อ เพราะว่าตลาดหุ้นเขียวสดใสและไม่เขียวธรรมดาสดใสมากนะคะตั้งแต่เปิดตลาดมานี่ตอนนี้พักเบรกไปบวกขึ้นมาถึง 19 จุดด้วยกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจมีมาฝากกัน วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะทวีรัตน์จิรดิลกนะคะ พร้อมกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ และทางด้านของคุณณัฐพงศ์สิทธิกุลนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการสายงานจัดการลงทุน งานลงทุนในตราสารทุนบลจ.กรุงไทย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราคุยถึงเรื่องของอีกหนึ่งกองทุน
ใช่ครับกองชริอะ
กองทุนชะรีอะห์ตามหลักศาสนาอิสลาม
ใช่ ครับผม
น่าสนใจและต้องแอบบอกว่าผลตอบแทนย้อนหลังก็น่าสนใจไม่น้อยคนผู้ลงทุนได้
ครับ ได้ครับ
<laughs> นะเดี๋ยวเราคุยกันเบรกหน้า แต่ว่าตลาดหุ้นไทยนี่สิคะเบรกไปเอ๊ะวันพุธกลางสัปดาห์ทำไมขึ้นมาแรงขนาดนี้ต้องถามกูรูค่ะ อาจารย์สุเชษฐ์คะทำไมมันขึ้นแรงขนาดนี้ถึง
ครับ ครับเนี่ย
19 จุด
วันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญตั้งแต่เช้าที่ดำเนินรายการวิทยุแล้วก็มาดูถึงวันนี้นะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่พบได้อย่างหนึ่งคือค่าเงินบาท วันนี้เงินบาทเป็นลักษณะของการแข่งค่าขึ้นไปที่ บวกไป 0.14 31 กว่า
โอ้เหรอ
นะ ค่าเงินบาทวันนี้แข็งค่าขึ้นมาก
ค่ะ
ในขณะที่ตลาดหุ้นในเอเชียทั้งหมดเป็นลักษณะของการอ่อนตัว
ค่ะ
ตลาดอ่อนตัวเมื่อเช้าดูเนี่ยในญี่ปุ่นในฮ่องกงในออสเตรเลียเป็นลักษณะการอ่อนตัว
อืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือ product อีก product นึงคือที่มีลักษณะของการปรับในทางที่เพิ่มขึ้น วันนี้ ค่า ทองคำ1309 ใกล้ๆ1310ละ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ silver มีลักษณะการปรับตัวเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นวันนี้ยังคง buy
อืม
ผมยังคง buy อยู่
ค่ะ
สาเหตุที่ buy เนี่ยเพราะทางไทยพาณิชย์เชื่อว่าอย่างนี้ครับนักลงทุนครับเชื่อว่าดัชนีที่ 1,500 เป็นจุดรับเนี่ยเราได้รับกันไปละ แต่จุดที่ 1,300 1,530 จนถึง 1,550 จะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรโดยตลอด ขณะนี้ปิดไปที่ 1539 ประมาณ
ค่ะ
1539 บวกไป 19 จุดเนี่ย
ค่ะ
ตลาดมีความร้อนแรงสิ่งที่น่ากลัวคือช่วงบ่าย ตลาดเมื่อคืนนี้เนี่ยทั้งยุโรปและอเมริกาลงมาค่อนข้างเยอะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เงินสกุล
ค่ะ
US เมื่อเปรียบเทียบกับยูโรเปรียบเทียบกับเงินสกุลเยนเปรียบเทียบลากเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนตัวเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นโดยทั่วไปของเมื่อคืนนี้เป็นลักษณะของการอ่อนตัวในตลาดหุ้นโดยทั่วโลกทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แดกอ่อนตัว
อืม
ในดาวโจนส์เนี่ย อ่อนตัว ในขณะที่เช้านี้เนี่ยที่มีลักษณะอ่อนตัวเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวในจีน ในฮ่องกง ใน จาการ์ตาในฟิลิปปินส์จาการ์ตาบวกแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยจากการติดลบเนี่ยกลับกลายมาเป็นบวก 0.21 เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยที่ปิดอยู่ตรงนี้สิ่งที่น่ากลัวคือนักทุนครับสิ่งที่น่ากลัวคือตลาดหุ้นช่วงบ่ายเปิดตลาดทางสายยุโรปมา ถ้าลักษณะยังกลัวเรื่องเกี่ยวกับ สงครามยังกลัวเรื่องเกี่ยวกับยูเครนกับรัสเซียยังกลัวเรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยจะทำให้ตลาดนี้แกว่งลงค่อนข้างเยอะ อาจจะส่งผลทำให้ตลาดนี้เป็นลักษณะอ่อนตัวและอีกวันหนึ่งเนี่ยอย่างไรก็ตามตลาดหุ้นไทยไทยพาณิชย์จึงเชื่อว่าที่ 1550 ยังไม่ผ่าน นะฮะเราเหลืออีกวันนี้วันที่ 13 นะฮะเหลืออีก 2 วันผลการงานบริษัทจดทะเบียนออกมาทั้งหมดนะครับผลการงานบริษัทจดทะเบียนที่ผมนั่งดูในแง่ของผลการงานบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาเนี่ย เรียกว่าพอใช้ได้ดีกว่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสถานการณ์ทาง ที่ในอดีตที่ผ่านมาในด้านการเมืองเพราะฉะนั้นภาพโดยตลาดทางไทยพาณิชย์มองอย่างหนึ่งก็คือที่ดัชนี 1,539 เนี่ยจะไปทดสอบใหม่ 1,550 จุดรับที่สำคัญคือ 1,500 เนี่ย เราคาดการณ์ว่าณช่วงนี้ ไม่ลงนะฮะไม่น่าจะหลุดถ้าจะหลุดต้องเกิดสถานการณ์ที่รุนแรงร้ายแรงจริงมีคนบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยไตรมาส 3 เป็นไตรมาสที่อ่อนแอที่สุดและเป็นไตรมาสที่ ตลาดหุ้นจะลงเราเชื่ออย่างนั้นเหมือนกันแต่เราเชื่อว่าพอไตรมาส 4 ขณะนี้เนี่ยทุกคนดีครับทุกคนเริ่มหันมามองอุตสาหกรรมที่ ในไตรมาสสุดท้ายแล้ว อุตสาหกรรมในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยไปถึงในแง่ของเดินเรือไปในแง่ของโรงแรมแล้วไปท่องเที่ยวแล้วไปปลายปีแล้วเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นแม้ว่าจะลงแต่เป็นลงเป็นจุดซื้อครับยิ่งลงเท่าไหร่ต่ำกว่า 1,500 ถ้าไม่มีสถานการณ์รุนแรงนะครับสถานการณ์รุนแรงผมคือ 1 เกิดสถานการณ์ของ สงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่มันรุนแรงแล้วมันจบลงไม่ได้เร็วเนี่ยตลาดหุ้นน่าจะ แรลลี่ขึ้นข้างบน วันนี้ทางไทยพาณิชย์เอาหุ้นเด่นมา2ตัวครับหุ้นตัวแรกนั้นทางไทยพาณิชย์เรียนแนะนำหุ้นตัวหนึ่งค้างมาตั้งแต่คสช.ในแง่ของการทำงบประมาณครับตัวแรกนั้นผมขอเป็น ITD เนี่ยแนวโน้มของราคาหุ้นนั้นเป็นลักษณะของการปรับตัวในทิศทางที่อ่อนตัวมาโดยตลอดหลังจากที่ เรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นราคาหุ้น ITD และกำไร ไทยพาณิชย์ forecast กำไรณปีนี้นะ14นะครับ.20ท่านดูให้ดีนะครับจาก907ล้านเป็น967เป็น 1,200 และเป็น 1,800 ถ้าถือ3ปีต่อเนื่องนะครับผลการงานจากโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดที่เข้ามาและกำลังเจริญเติบโตนี่จะส่งผลทำให้ ITD เป็น19สตางค์20สตางค์25สตางค์และ39สตางค์ ถ้าเล่น PE สัก30เท่าเอา30คูณครับถ้าเล่น PE 25เท่าเอา25คูณแต่วันนี้ทางไทยพาณิชย์มองว่าราคาหุ้นที่5บาทกว่าเนี่ย ที่8บาท50เป็นหุ้นที่น่าสนใจ ณปี 14 จนถึงขยับปี 15 เนี่ยถ้าลองเอา 25.25 นะครับคูณด้วย 30 นะครับ 3 5 15ตัว1 3 2 6 เป็น 7 เป็น 8 นะครับก็ประมาณขยับขึ้นมาใกล้เคียงนะฮะถ้าปีต่อไปนั้นก็เป็นลักษณะการเติบโตยิ่งโครงสร้างพื้นฐานมากเท่าไหร่ ไปรองรับอะไรครับทำไมต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ AEC ครับหุ้นตัวที่ 2 วันนี้เรียนแนะนำหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับในแง่ของการดำเนินกิจการที่มีลักษณะของการปรับตัวในทางที่เพิ่มขึ้นหุ้นตัวนี้เป็นลักษณะของทางไทยพาณิชย์มองหุ้นของตัวท็อป TOP ท็อปครับ เป็นหุ้นของไทยออยล์ปีนี้ของไทยออยล์เนี่ยเหนื่อยนะครับและยังคงจะต้องเหนื่อยต่อไปเป็นเพราะว่าผลการงานแง่ของผลการงานนะครับจาก 9,316 ล้าน มาเป็น 8,600 แต่ปีหน้าจะดีขึ้นครับ จาก 5.90 เหลือ 3.60 บาทปีหน้าจะดีขึ้นเพราะนั้นราคาเป้าหมายของตัวนี้นะครับ 64 บาทเป็นราคาเป้าหมายตัวทอ ต้องถือยาวครับนะครับนั่นหมายถึงว่าหุ้น2ตัวอีกตัวหนึ่งซื้อลงทุนอีกตัวหนึ่งซื้อได้รอครับ
ค่ะก็ช่วงนี้ยังมีโอกาสที่จะไปชนแนวต้าน 1,550 จุด
1,550 ครับแต่หลังจากไตรมาส 4 แล้วหลังจากไตรมาส 3 ไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยทางไทยพาณิชย์มอง forecast แล้วหลายๆที่ forecast 1,600 ได้เห็น
นะนักลงทุนก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเมื่อสักครู่ได้หุ้นแนะนำมาแอบเช็คราคา ITD ตอนนี้อยู่ที่ 5.20 บาท ส่วนตัวท็อปอยู่ที่ 52.25 บาท นะคะเอาละค่ะมาติดตามกันต่อสำหรับตลาดสินค้าเกษตรหรือ AFET นะมาดูกันว่ายางพาราเป็นอย่างไรกันบ้างนี่เป็นวันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของบริษัท Agrowealth จำกัดนะเขาบอกงี้ค่ะในช่วงที่ตลาดเราหยุดกันไปเนี่ยนะเอเฟหยุดทำการตลาดต่างประเทศก็ปรับตัวลงมาพอสมควรค่ะปริมาณการซื้อขายและการถือครองสถานะข้ามวันโดยรวมเพิ่มขึ้นสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองทั่วโลกนะคะทวีความรุนแรงขึ้นค่ะวานิชธนกิจต่างชาติรายใหญ่มีมุมมองบวกมากขึ้นต่อแนวโน้มของเศรษฐกิจจีนขณะที่ GDP ในไตรมาส 2 ของญี่ปุ่นหดตัวลงนะคะเงินบาทแข็งค่าขึ้นราคาน้ำมันดิบปรับตัวลงต่อเนื่องวันนี้ราคายางเอเฟค่ะมีโอกาสปรับตัวลงมามากพอสมควรนะคะแนวรับสำคัญให้ไว้คือ 61 บาท 50 สตางค์และ 60 บาท 50 สตางค์นะคะคาดการกรอบการเคลื่อนไหววันนี้คือ 61 บาท 50 สตางค์ไปจนถึง 62 บาท 75 สตางค์ด้วยกันค่ะนี่คือตลาดเอเฟนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคายางก็ต้องติดตามสถานการณ์รอบตัวด้วยตอนนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตามกันต่อยังมีอีกหนึ่งกองทุนมาฝากกันเป็นอย่างไรช่วงหน้าค่ะ
USO มุ่งมั่นในการขยายโครงข่ายบรอดแบนด์อย่างทั่วถึงโดยไม่มีข้อจำกัด เราจะรับรู้ได้เท่ากัน จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน เราจะมีความสุขได้โดยไม่แตกต่างกัน และวินาทีนี้เพื่อคุณภาพชีวิตของคนไทยจะเปลี่ยนไปได้จริง การบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆสู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
สิทธิในการสื่อสารจะต้องเป็นของคนไทยทุกคน อยากพูดต้องได้พูด อยากฟังต้องได้ยิน อยากดูต้องได้เห็น อยากรู้ต้องไม่ถูกปิดกั้น เราจะบริหารคลื่นความดีเพื่อการสื่อสารที่ดีที่สุดของคนไทยทุกคน กสทช.
Conductor มีหน้าที่กำหนดทิศทางของดนตรีที่จะออกมานะครับ ที่สำคัญที่สุดคือการนำอารมณ์ของดนตรีออกมาให้เข้าสู่ผู้ฟังได้มากที่สุดครับ สิ่งที่ท้าทายที่สุดคือทำยังไงให้นักดนตรีที่เราทำงานด้วยเนี่ยเชื่อในตัวเรา เราต้องแสดงให้เห็นว่าเรามีความจริงใจกับงานที่เรากำลังทำอยู่ ความเป็นที่หนึ่งสำหรับผมจะไม่มีความสำคัญเลยถ้าเกิดเราไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับวงการเพลงคลาสสิกของเมืองไทย ที่ผ่านมาผมก็ได้นำวงออเคสตราเนี่ยมาประยุกต์ร่วมงานกับนักดนตรีสายร็อกผลที่ออกมาคือคนดูชอบมากทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยรู้เลยว่าออเคสตราสามารถจะสนุกได้ขนาดนี้
ทุกคนเป็นที่หนึ่งได้ในแบบของตัวเองกับเครือข่าย 3G ที่หนึ่งของเราครอบคลุมที่หนึ่งทั่วไทย
ค่ะติดตามกันต่อนะคะในช่วง Way to Wealth นะคะอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนนะคะก็คือการไปลงทุนในกองทุนค่ะสำหรับหลายๆคนที่บอกแหมเวลาว่างไม่ค่อยมีนะหรือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนที่อยากจะให้คนอื่นช่วยบริหารจัดการบ้างนะคะวันนี้คุยกับคุณณัฐพงศ์สิทธิกุลนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการสายงานจัดการลงทุนงานลงทุนในตราสารทุนบลจ.กรุงไทยเราคุยถึงกองทุนนี้ค่ะเหมาะสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลาม
ใช่ครับคือวัตถุประสงค์กองทุนเนี่ยเดิม ตอนแรกที่ตั้งนะครับเพราะว่าต้องการเป็นกองทุนที่เป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนที่เป็นมุสลิม อย่างที่ทราบกันคือว่านักลงทุนที่เป็นมุสลิมเนี่ยข้อจำกัดการลงทุนเยอะพอสมควรอย่างเช่นดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์เนี่ยจริงๆฝากเงินก็ไม่ได้นะครับเพราะมีดอกเบี้ยอยู่ ก็ถ้าฝากเงินก็ต้องเป็นของธนาคารอิสลาม เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งกองนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็น choice ในการลงทุนให้กับนักลงทุนที่เป็นมุสลิม
ค่ะ กองทุนนี้ก็ชื่อว่ากองทุนเปิดกรุงไทยชาริอะห์เพื่อการเลี้ยงชีพนะรวมถึงอีกหนึ่งกองทุน กองทุนเปิดกรุงไทยชาริอะห์หุ้นระยะยาวพูดง่ายๆคือ RMF กับ LTF สำหรับคนที่มองระยะยาวๆไกลๆหน่อยรวมถึงการหักลดภาษี ที่น่าสนใจคือตามหลักศาสนาอิสลาม แต่คนพุทธสนใจอยากจะลงทุนได้
ใช่ครับได้ไม่มีปัญหาเปิดกว้างครับ
แต่พอดีเขาจะบอกมันเจาะจงตามหลักศาสนาอิสลามก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะถูกต้องตามหลักศาสนาแน่นอนอย่างนั้น มันแตกต่างกับการลงทุนหุ้นทั่วไปยังไงในลักษณะของบริษัทที่เราเลือก
แตกต่างก็คือว่าหุ้นในตลาดที่มันมี 500 กว่าตัวเนี่ยครับมันจะมีหุ้นที่บางตัวที่กองที่เป็น Islamic fund อย่างเงี้ยลงทุนไม่ได้นะครับซึ่งเขาจะมีเกณฑ์ในการกรองหุ้นอยู่สองเกณฑ์นะเกณฑ์แรกก็คือตัวธุรกิจเขาจะคัดหุ้นที่ทำธุรกิจที่ขัดกับหลักชาริอะห์ออกไปก่อน ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มแบงก์ธนาคารพาณิชย์เนี่ยที่เป็นเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยก็จะถูกคัดออกไป แล้วก็กลุ่มที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารที่มันไม่ฮาลาลอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่าง CPF เนี่ยครับธุรกิจส่วนหนึ่งเขามีหมูใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยก็จะลงไม่ได้คือจะกรองมาด้วยเกณฑ์แรกก่อนก็ sector ที่ลงไม่ได้ก็จะถูกคัดออกไป
ก็จะเหลือกลุ่มที่
อยู่ที่
น่าจะลงทุนได้
ที่โดยธุรกิจสามารถลงทุนได้ทีนี้เขาจะมาใช้ตัวเกณฑ์ที่ 2 ก็คือเกณฑ์ financial ratio ก็จะดูพวกอย่างเช่น สัดส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์ เรื่องของ cash flow เรื่องของสัดส่วนรายได้ที่มาจากดอกเบี้ยต้องไม่เกิน 5%ของรายได้ประมาณพวกนี้ครับก็คือใช้ทุกเกณฑ์พวกนี้เกณฑ์ไปกรองออกไป ก็จะได้เหลือหุ้นออกมา ถ้าอยู่ใน universe ของทาง KTAM ก็จะประมาณ 70-80 ตัวที่สามารถลงทุนได้
ค่ะเห็นว่าจะไปดูตัว DE อะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะอะไรต้องดูตัว DE
ก็เพราะว่าหนึ่งก็คือตามหลักชาริอะห์เนี่ยครับเขาจะเน้นเรื่องของการทำธุรกิจโดยที่ไม่ได้ใช้เรื่อง leverage เรื่องของการใช้หนี้สินคือพยายามจะเน้นในการลงทุนที่เป็นมาจากเรื่องของการดำเนินงานของบริษัทจริงๆครับ
พอกรองออกมาแล้วขอพอทราบหน่อยว่าตัวที่เราลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นในหน่วยของ
ก็ถ้ามองเป็นภาพรวม sector แล้วกันนะครับ กลุ่มที่ลงทุนได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพลังงาน กลุ่มปิโตรเคมี กลุ่ม ICT แล้วก็ property แล้วก็ commerce ก็จะอยู่ในกลุ่ม 5-6 กลุ่มพวกนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งกองทุนนี้สามารถเข้าไปลงทุนได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ถือยาว
ถือยาว
มีทั้ง RMF LTF ก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหน
ครับผม
ขั้นต่ำในการลงทุน
500 บาท
500 บาทก็เข้าไปเลยซื้อเลยที่ทางด้านของ
ก็ติดต่อที่บลจกรุงไทยก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา
ค่ะแต่ฟังอย่างนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ก็ตั้งกองมาตั้งแต่ปี 2006 ครับ
ผลตอบแทนเป็นยังไง
ก็ถ้า 8 ปีที่ผ่านมาเฉลี่ยถ้าคิดเป็นรายปีก็จะอยู่ประมาณ 9-10% ประมาณนะครับเป็นคิดเป็นต่อปี
ค่ะโอ้น่าสนใจเป้าหมายของการลงทุนของกองทุนนี้
ครับ ก็เป้าหมายจริงๆ เรามองหนึ่งก็คือมองเป็น choice ที่เลือกให้เป็นทางเลือกในการลงทุนที่มันถูกต้องตามหลัก เพราะว่านักลงทุนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขา เรื่องผลตอบแทนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เขาเน้นเรื่องของความถูกต้องในการลงทุนว่าเป็นไปตามหลักศาสนาเขามากกว่า
แต่ผลตอบแทนก็ดูน่าสนใจด้วย
ก็หนึ่งก็เป็นไปตามภาวะตลาดด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของกลยุทธ์ในการบริหารจัดการกองทุนด้วย
ค่ะเอาละค่ะสุดท้าย RMF LPF รู้สึกว่าตัว RMF เนี่ยคือสามารถถือได้ยาว
ใช่ครับ
แต่ว่าตัว LPF ปี 59
ต้องรอดู
ต้องรอดูว่าจะต่อไหมหรือว่ายังไงแต่ว่าสำหรับตัวนี้นะคะก็น่าสนใจถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ทางด้านของบลจ.กรุงไทยทุกสาขา มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้อยากจะลงทุนในตัว LPF
ก็จริงๆถ้ามองตลาดหุ้นในช่วงนี้ต่อถึงปีหน้านะผมคิดว่ามันมีปัจจัยบวกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับการเติบโตของเศรษฐกิจการฟื้นตัวมาตรการลงทุนของคสช.นะครับก็ผมคิดว่าตลาดน่าจะ reflect ผมว่าตลาดหุ้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ถ้าการลงทุนซื้อกอง R กอง L ตรงนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าเป็น timing ที่โอเค
ค่ะเอาละค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือบลจ.กรุงไทยเบอร์โทรนะคะ02 686 6100 กด 9 ค่ะเอาละค่ะนี่คือเรื่องของการลงทุนดีๆที่มีมาฝากกันนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังสนใจอยู่มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามกันนั่นคือเรื่องของทองคำรู้สึกว่าที่อาจารย์สุเชษฐ์บอกไว้ 1,300 กับ 9 เหรียญแต่เมื่อกี้แอนเช็คไปในบ้านเราลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเป็นเรื่องของเงินบาท
เงินบาท
ค่ะแต่ว่ากลยุทธ์จะเป็นอย่างไรต้องติดตามช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
สิทธิในการสื่อสารจะต้องเป็นของคนไทยทุกคน อยากพูดต้องได้พูด อยากฟังต้องได้ยิน อยากดูต้องได้เห็น อยากรู้ต้องไม่ถูกปิดกั้น เราจะบริหารคลื่นความถี่เพื่อการสื่อสารที่ดีที่สุดของคนไทยทุกคน กสทช.
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำเลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำรับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษีรับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไปสนใจให้เงินทำงานแทนคุณติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทยโทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพ.งานกำกับดูแลของกกพ.คือการบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุดการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุดการประกอบกิจการพลังงานออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติเพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทยและสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนเพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึงพอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับเข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
ข่าวเด่นประเด็นร้อนเรื่องราวที่คุณอยากรู้ หาคำตอบได้ในขยายข่าวกับผมถิ่นโชคมลกิจ
และข่าวสีสันรอบโลกที่น่าสนใจกับดิฉันชนวัจนานนท์
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 19 นาฬิกา
ค่ะกลับมาติดตามกันต่อในช่วง Go Today นะช่วงเบรกแรกคุยเรื่องของหุ้นนะคะเมื่อสักครู่กองทุนที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามหรือมุสลิมนะคะมาเบรกนี้ทองคำกันบ้างค่ะ Gold Spot ล่าสุดใน 1,300 กับ 10 เหรียญแต่ว่าถ้ามาดูในบ้านเราเนี่ยทองคำปรับตัวลดลงแน่นอนค่าเงินบาทแข็งค่าต้องปรับกลยุทธ์อย่างไรต้องคุยกับกูรูด้านทองคำนะคะคุณหมอกิจรัตน์ หิรัญยศิริค่ะจาก MTS Gold แม่ทองสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอผู้ชมครับ
ค่ะคุณหมอคะ
พี่สุรเชษฐ์
ค่ะถ้าดูไปดูแล้วเนี่ยทองคำบ้านเราปรับตัวลดลงแต่ว่า Gold Spot เนี่ยก็ประมาณ 1,310 เหรียญนะก็ติ่งๆประมาณนี้ยังไงเนี่ยต้องปรับกลยุทธ์อย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าดูแล้วมันน่าจะเป็นตัวค่าเงินบาทที่ทำให้มันลดลงไป
ใช่ครับก็โดยองค์รวมเนี่ยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าอย่างรวดเร็วจนหลุด 32 ที่ทำไปเมื่อเช้านี้ ก็เป็นความผันผวนของทั้งระบบการเงินระบบทองคำระบบอัตราแลกเปลี่ยน ทองคำจริงๆก็ปรับตัวลดลงจากเมื่อวานประมาณ 5-6 เหรียญนะครับเมื่อวานเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ราคาทองคำขึ้นไปถึง 1,320 เหรียญด้วยซ้ำไป เรามาดูกันในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานก็ยังเป็นเรื่องของสงคราม ของความกังวลทางด้านความไม่สงบในตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มซาซาลงหลังจากที่อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าปัจจัยตรงนี้มักจะเป็นแค่ชั่วคราวซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้จริงๆสงครามมันก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าเริ่มเบาบางลงตลาดเริ่มให้ความสำคัญน้อยลงทองคำก็เริ่มกลับมา ลดลงบ้างนะครับฉะนั้นกลยุทธ์เราก็มาดูทางด้านเทคนิคกัน ทางด้านเทคนิคเนี่ยในระยะสั้นทั้งในกราฟระยะ 15 นาทีและ 1 ชั่วโมง เราจะเห็นความผันผวนค่อนข้างมากและก็รุนแรงในแต่ละวันด้วยซ้ำไปวันหนึ่งก็ขึ้นลง 10 เหรียญ กรอบที่ MTS Gold ให้ไว้ก็ประมาณ 1,300 เป็นแนวรับ 1,320 เนี่ยจะเป็นแนวต้านสำหรับกรอบแค่วันเดียวนะครับในส่วนของกลยุทธ์ยาวๆเรายังมองว่าเป็นแนวโน้มขาลง ซึ่งในกลยุทธ์ยาวๆเนื่องจากเรายังคิดว่าดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นจึงมองว่าทองคำจะเป็นตัวดึงลง ฉะนั้นการลงทุนตอนนี้เนี่ยหลักจริงๆนักลงทุนก็ ต้องรู้ว่าตัวเองเป็นแบบไหนแล้วก็บริหารเงินลงทุนตามสไตล์การลงทุนแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราก็เน้นระยะสั้น เข้าออกเร็วเพื่อทำกำไรครับ
ค่ะแต่ว่าทิศทางตอนนี้ยังบอกได้ยากใช่ไหมคะคุณหมอ
ทิศทางสั้นๆเนี่ยจะเป็นการแกว่งยังไม่มีทิศทางนะครับค่อนข้างจะแกว่งมากแล้วก็ ดูลักษณะ sideway แต่ว่า upside gain เนี่ยดูค่อนข้างจำกัด นะครับดูจะค่อนข้างจำกัดแล้ว
ค่ะ จุดตัดขาดทุนควรจะเป็นจุดไหนคะสำหรับคนที่ทั้ง short และ long
ก็บริเวณเหนือแนวต้านและก็ใต้แนวรับนะครับก็คือเหนือ 1,320 ขึ้นไปกับหลุด 1,300 เหรียญลงมาขึ้นกับสถานะที่ท่านถือครองเป็น short หรือเป็น long ฉะนั้นสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือบริหารพอร์ตการลงทุนแล้วก็ เข้าออกเร็วครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นะคะทางด้านของคุณหมอกฤษรัตน์ หิรัญยศิริจาก MTS Gold แม่ทองสุขนะท่านก็บอกตอนนี้ต้องเข้าออกเร็วจริงๆเพราะว่าต่างชาตินี่เราก็แหมมันก็ยังบอกไม่ได้
ปัจจัยเยอะ
ปัจจัยเยอะแล้วบ้านเราแข็งค่าอีก ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ
ครับ
แต่หุ้นเหนื่อยนะหุ้น
อ๋อก็คือถ้ามองใน ระยะสั้นๆเนี่ย ก็เหนื่อยนะเพราะว่าขณะนี้เล่น PE เนี่ยเล่น 18 เท่ากว่า ในความหมายของ PE 18 เท่ากว่าเนี่ยหมายถึงว่ามันแพง แล้วมันจะลงได้ยังไงต้องรอผลการงานบริษัทจดทะเบียนต่างๆไปดึง earning per share เนี่ยมันจะไปดึง PE ลงมาถ้าเล่น 18 เท่ากว่าจะไปที่ 1,600 เนี่ยยาก เพราะว่า earning per share ไล่ไม่ทัน กำไรมันไล่ไม่ทันพอไล่ไม่ทันเนี่ยมันจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยขยับยากคือแล้วถ้าไม่ลงเนี่ยมันก็จะไม่มีใคร นักลงทุนบ้านเราไม่กล้าซื้อแต่นักลงทุนต่างชาติ foreign เนี่ยจะเข้ามาแล้วก็เก็บของคือ foreign เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเงินเยอะมากเพราะฉะนั้นเงินเยอะมากเวลาเขาเก็บของเนี่ยมันไปไม่ไปไม่สนละแต่ลักษณะการลงทุนของ foreign ที่เข้าเนี่ยเขาก็เลือกในเซ็ต50หุ้นที่กลุ่มใหญ่ แล้วก็ลงซื้อลงซื้อลงซื้อไม่จำเป็นต้องขึ้นเพราะว่าเขาไม่ถือว่าจำเป็นต้องขึ้นตอนนี้ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยพอเขามองอุตสาหกรรมมองผลการงานบริษัทไหนดีเรียบร้อยแล้วพอ earning มันไล่มามันก็จะไปเองเพราะฉะนั้นถ้ามองกลางดี มองสั้นเหนื่อย เพราะฉะนั้นมองสั้นเนี่ยไทยพาณิชย์ถึงได้มองว่ามองสั้นเนี่ยเป็นตั้งแต่ 1330 1530 จน 1550 เนี่ย trading
trading อยู่
ต้องระวังแต่ถ้าหลุดไปที่ 1,500 เนี่ยโอเคเก็บ
แสดงว่าคนที่รอเล่นยาวๆไกลๆรอจังหวะก่อน
ดีกว่าแล้วก็เลือกอุตสาหกรรมตอนนี้บทเรียนที่ง่ายที่สุดคือเรียนรู้ผลการงานนั่งดูผลการงานบริษัทอุตสาหกรรมเชื่อไหมว่าวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆที่ออกมาผลการงานมาเช่นกลุ่มพาณิชย์เนี่ย หุ้นแมคโครผลการงานทรงตัวโรบินแย่ลงบิ๊กซีดีขึ้น CPALL ดีขึ้นเพราะฉะนั้นพวกนั้นเนี่ยส่วนพวกนี้มันดีเพราะฉะนั้นเรื่องอุตสาหกรรมโรงพยาบาลเนี่ยไม่ออกผลการงานเลยแต่ทุกคนแต่หุ้นทุกตัวในกลุ่มโรงพยาบาลปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหมด แต่ถ้าเป็นกลุ่มของที่ดินต้องเลือกแต่ละตัวพฤกษาออกมาดีตัวอื่นออกมาแย่เนี่ยหลายๆตัวมันมีลักษณะสลับกันไปตลอด
ค่ะซึ่งทางด้านของคุณณัฐพงศ์ก็มองเหมือนกันช่วงนี้คนก็ควรจะทยอยไหมฮะ LTF ดูเป็นจังหวะหรือควรอัดก้อนเดียวคนถามแบบเยอะนะ
แต่ว่า ผมว่าการทยอยลงทุนมันก็เป็นการ คือเหมือนอย่างน้อยก็คือเรื่องของวินัยในการลงทุนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าต้นทุนเราจะสูงหรือต่ำเท่าไหร่ก็คือค่อยๆซื้อไปตามเงินที่กำลังที่มีถ้ามอง long term ว่ามันจะมีโอกาสเติบโตมากกว่านี้ผมว่าการทยอยลงทุนก็
สิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่กลัวผมว่านักวิเคราะห์กลัวอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องสงครามบานปลาย แล้วมันจะวุ่นวายตลอดไอ้สิ่งที่กำลังกลัวกันอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นแค่ short term ในแง่ของการที่มาพักแล้วพอมันเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถสวิงได้ออกได้เร็ว
เพราะตอนนี้ทางด้านของรัสเซียก็ห้ามนำเข้าอาหารจากชาติ
คือมันเริ่มมีเรื่องที่แผ่กระจายขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือแรงกดดันที่ตลาดยังไปไหนไม่ค่อยได้นะ
หุ้นเหนื่อยในระยะสั้นแต่ใครไม่อยากเหนื่อยมากองทุนมีคนบริหารกองทุนได้นะแต่ว่าจะดีที่สุดต้องมีการเรียนรู้ถูกต้องไหมรู้สึกว่าเร็วๆนี้จะมีงาน
อ๋อปกติก็จัดงาน ติดปีกแมงเม่าสอนมา3รุ่นละรุ่นละ200คนโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนที่ไม่ค่อยมีเวลา ก็ไปให้ความเข้าใจเกี่ยวกับว่าการลงทุน สไตล์คุณเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เช่นคุณอยากเล่นเร็วเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอ่ะที่คุณจะต้องไปใช้ เล่นกลางเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ต้องใช้ รอบนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งได้พี่อภิสิทธิ์รุจิกำจร ท่านเป็นผู้บริหารในเครือปตท.หรือบริหารบริษัทจดทะเบียนหลายบริษัท มาบอกว่าสิ่งที่ท่านลงทุนมาตลอดชีวิตเนี่ยท่านเป็นคนขอนแก่น ไม่ได้รวยแต่วันนี้เนี่ยมาทำงานเสร็จท่านจะแนะนำเรื่องการลงทุนเอาประสบการณ์นี้ เราได้อีกอันหนึ่งก็คือคุยกับบลจ.ไทยพาณิชย์มาภาพฉายภาพเศรษฐกิจใหญ่ ว่าภาพเศรษฐกิจใหญ่ของในเครือเนี่ยที่ไทยพาณิชย์ออกไปตามสาขาต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างไร รอบนี้ติดปีกแมงเม่ารุ่น4จะมีงานวันที่ 30 สิงหานี้ครับพอดีไอ้30 สิงหาเนี่ยมันพอดีวันที่15 สิงหาเนี่ย ผลการงานออกหมดเลย30เอาผลการงานเนี่ยมาแถลงเลยว่ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนดีไม่ดีก็ถ้าใครไป ก็คือมีคุณชอมีผมนะคุณชอก็ไปสอนเรื่องกราฟตั้งแต่เช้าเย็นๆเสียตังค์นะฮะ งานนี้เสียตังค์ 3,500 แต่งานที่เสียตังค์นี้คือเข้าอสมทั้งหมดแต่ผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นพี่สิทธิ์คุณสอนชัยเนี่ยนะฮะคุณสอนชัยนี่ผู้จัดการของไทยพาณิชย์ในแง่ของ กองทุนนะครับ ท่านมีความรู้สองท่านนี้ ก็เหลือเฟือแล้วฮะส่วนผมกับคุณชอมาสอนกราฟผมสอน fundamental หาหุ้นลงทุนนะหาหุ้นลงทุน 3,500 เสียไปพอออกจากห้องไปอีก2 เดือน 3,500 โอ้ ชิวๆ
ค่ะเราจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่านะคะเอาละค่ะกับงานติดปีกแมงเม่ารุ่นสีนะโทรสำรองที่นั่งได้นะคะ 0985506412 และ 0985506413 ในวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีมาบอกกันหุ้นนะกองทุนดีๆนะคะจากทางด้านของบลจ.กรุงไทยนะแล้วก็ทางด้านของไทยพาณิชย์ด้วยนะเกี่ยวกับหุ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของรายการด้วยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสามคนขอพร้อมทีมงานต้องลาไปแล้วต้องขอให้ผู้ชมโชคดีมีกำไรและปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ